สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพาโชคนะครับ ก็จะป้อนน้ำ แดงน้ำหวานนะครับ ให้กับถุงทองก่อนนะครับ
พ่อหนูก็เป็นทุกอย่างให้หนูแล้วนะลูก
น้ำนะลูกมา ทองเลย มาทางนี้ลูกมาแล้วพ่อจะไปชงให้น้ำให้นะ มาลูกมา นี่สิ
เหมือนเวลาเราจะ ป้อนอาหารลูกเราตอนเล็กๆให้ FC
เอาลูกอ่ะ
ป้าก็ต้องชิมก่อนว่ามันร้อนไหมมันอร่อยไหมนะคะก็เหมือนที่อาจารย์ชิมเมื่อกี้นะคะ
อุ๊ย อ่ะแม่พี่ให้พ่อจะให้พี่กินแล้วน้องมากินแล้ว มานี่พ่อมาป้อนมาเดี๋ยวพี่ไปพ่อป้อนน้องพ่อป้อนพี่ก่อนมา มาลูกมาโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวพ่อป้อนมาลูกมา พ่อป้อน อันนี้อ่ะ กินนี่ได้ กินอีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อยนี่นะ กินลูกกินนี่เด้อ วิ
เหมือนตาโตกว้างกว่าเมื่อคืนเนาะ
ใช่ตาเริ่มไม่เป็นฝ้าแล้ว
เมื่อคืนเหมื
คืนเป็นฝ้าตอนอยู่โรงพยาบาลหมอตาเป็นฝ้า
อนตาแบบ มันตกมันห้อยมันละเงาะอะไรนะตาละห้อยอะไรประมาณนั้นน่ะ
อีกหน่อยลูกอีกหน่อยเลยอีกหน่อยหน่อย
เดี๋ยวออมเงิน เดี๋ยวก่อนออมเงินให้พี่เขากินก่อนลูก
เดี๋ยวพ่อป้อนเดี๋ยวพ่อป้อน พ่อป้อนพี่ก่อนลูก พี่ไม่กินน้ำไม่กินข้าวเลย เดี๋ยว ลูกเอาอีกเข็มหนึ่งอ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว อืม อีกหน่อยเด้อีกหน่อยเด้หน่อยเด้ จะหมดแล้ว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 
เดี๋ยวออมเงิน ใจเย็นลูก
อ๋ออิจฉาพี่
ดูดูดู
อืม
ไล่นะ
มา เออ
ดูดู
อืม กินไม่ทัน ปากเล็ก อืม
วันนี้เหมือนแม่เหมือนสาวมนเนาะ
อืม
ตัวน้อยๆแค่แค่ ปากน้อยๆกินอะไรก็กินช้า
กินเร็วหุ่นตัวทองไม่ได้ อืม อีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวอีกหน่อย อีกหน่อยเดียวจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เมื่อกี้ร้องกินอยู่เลย
ๆตอนแรกอะอยากกินกับเขาความอิจฉาเขาอะ เขาทำอะไรก็จะเอามั่ง
อีกหน่อยเดียว อีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวหน่อยเดียว โอ้ย อ่ะ
พ่อหนูเป็นให้ทุกอย่างเลยนะลูก เริ่มโตขึ้นแล้วขนเริ่มพองแล้ว เฮ้ยเช็ดปากเหรออย่างเงี้ย
เช็ดปาก
เอ้ยดู
ปากมันเหนียว น้ำแดง
<laughs> รู้ดีไปหมดเลย
ไม่กินน้ำน้ำไม่ลง โอ้ย
เขาก็ดูแลเขาก็ไม่ทำอะไรเลอะเทอะเนาะ
ไม่
น้ำอาหารอยู่ตรงมุมเขาก็ไม่ได้ทำแบบว่าน้ำหกน้ำเรี่ยราด
ใช่ มันก็นอนอย่างเงี้ยมันยังไม่มีแรง
คงแย่นั่นแหละ
ลุกได้แค่แป๊บเดียวแต่ลุกยืนนานๆไม่ได้
อืม
ร่างกายมันยังเหนื่อยล้าอยู่ นี่กินทั้งคืน นี่
ใครเอาเงินเหรอ
ออมเงินกินทั้งคืน เดี๋ยวดีหน่อยมันเฝ้าพี่มัน ดื้อหน่อยมันก็เฝ้ามันคืนที่มันนอนมันก็ นั่งดูอยู่ กินแล้วก็นอนอย่างนี้แหละถุงทอง
เมื่อคืนได้นอนกันไหมอาชัย
ไม่ยันเช้าเลย
ต้องคอยดูตลอดใช่ไหม
หลับได้ชั่วโมงเดียวผมมาหลับต้องตี 4:30มั้งหลับ6 โมงตื่น
อืม
6 โมงตื่นไอ้นี่มันร้อง
กลัวเผื่อเป็นอะไรแล้วเขา
มัน ไอ้มนมาหลับต้องตี ไอ้มนมาหลับต้องตี เลยว่าเกือบตี 5 ตี 5เกือบ6 โมงแล้วมันนอนอ่ะ
อืม อืม
นอน8 โมงมันก็ลุก เกิดมันช็อกกระทันหันมันไม่เห็นไง
หมาพันธุ์แบบนี้เขาบอกเลี้ยงยากเหรอ
ยากขนมันหนามันต้องถ้าเลี้ยงต้องเลี้ยงในห้องแอร์ตลอด
อืม
ต้องให้อยู่ในห้องแอร์เพราะว่า มันเป็นอย่างตัวเนี้ยเป็นปอมเมอเรเนียนแต่เนี่ยน่าเป็นปอมผสมเพราะว่าขนเขาบาง
อืม อืม
สองชั้นแต่ถ้าเป็นปอมแท้อย่างนู้นอ่ะขนสามชั้นขนเขาจะหนามาก
โอ้โห
ขนข้างในเนี่ยจะเหมือนสำลีเลย
เหรอ
นุ่มข้างใน
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาโดนน้ำอ่ะต้องแช่เลือดต้องเอาสายยางฉีดย้อนมันถึงจะถึงผิวหนังเขา
อืม
อันนี้ลงไปโดนน้ำปุ๊บไหลเข้าผิวหนังแล้วตัวนี้เร็ว
ใครที่คิดอยากจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยง FC ไม่ใช่ว่า
ใช่
เลี้ยงง่ายๆนะไม่ใช่ว่าอยากจะเลี้ยงก็เลี้ยงได้นะ
สุนัขตอนนี้ต้องเลี้ยง
FC นะ
ในห้องแอร์ดิเลี้ยงห้องแอร์เขาจะนั่นอากาศร้อน
ต้องรู้ว่าเขา พันธุ์ของเขาต้องเลี้ยงดูยังไงนะคะ นี่ขนาดว่า ก็คือเมื่อก่อนนี้ก็จะอยู่แอร์ตลอดนะคือ
ใช่
ตอนที่แอชชัยไปทำที่จำปาดงใหม่ๆตอนนั้นที่ว่าแอชชัยต้องลุยงานก่อสร้างอะแอชชัยต้องทำก่อสร้างทั้งวันเนี่ย
ใช่ต้องอยู่ห้องแอร์ตลอด
คือ ถ้ามาอยู่ในห้องแอร์ แอชชัยก็จะเอาถุงทองเนี่ยยอมเสียค่าน้ำมันรถอะติดเครื่องตลอดเลยนะคะ FC
โอ้อยู่ใช่
ใช่ติด
ตอนค่าน้ำมันหนักนะตอนนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ติดตลอดเลยนะพวกถุงทองนะ
อืม
FC ก็จะมีตอนมานี่แหละแล้วตอนนี้ก็คือแบบ
นะครับ
บางทีก็อย่างที่ว่าก็คือรายได้จาก
อืม
YouTube ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เลย ทำบ้านทำแอร์อะไรให้ถุงทองก็อาจจะช้าไปหน่อย
ก็เลยต้องเนี่ยสู้นั่นไป เดี๋ยวก็ดีขึ้น หน่อยหน่อย ไม่ห่วงครับมันห่วงตัวนี้แหละ
สบาย สบายแล้วดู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 นอนนะ <laughs> นอนนิ่งเลยถุงทองเมื่อก่อนเจ้านิซ่านะใครไปใครมานี่เจ้านี่ตลอดเลย
เนี่ย ถ้าเขาลุกเดินได้จะดี แต่เขายัง
ตอนนี้เหมือนเพลียๆอยากพักผ่อนไง
ใช่ ยังเพลียอยู่ยังร่างกายยังไม่เต็มที่เนี่ยแล้วเขาก็นอนต่อ เหมือนยังลุกได้ไม่นาน ใช้ความเย็นมากนะนี่ ปกติมนจะเปิดถ้าเปิดก็เปิด27
ไม่แล้ววันนี้คือเขาบอกเป็นวันที่ร้อนด้วยอากาศร้อนจัด
ใส่ ใช่ แต่วันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะพรุ่งนี้หนักกว่านี้
วันที่8อะ
ใช่พรุ่งนี้หนัก
เออวันที่ 8 ขนาดลูกชายเมื่อกี้ลูกชายพี่ส่งข้อความมาบอกแม่อย่าตากแดดมากนักน้ำมันร้อนมาก
เดี๋ยวตอนเย็น อืม ร้อนร้อนจริง
ขนาดคนยังห่วงกันนี่มันเป็นสัตว์เลี้ยงเนาะพูดก็ไม่ได้
ๆฮะ อืม
ก็
เขาไม่พูดเลยหรอกแต่เขาออกอาการเลย
ฝาก FC ทุกท่านให้กำลังใจถุงทองจอมซ่านะคะค่อยๆซ่าแล้วเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนโอ้โห
อืม
ตัวน้อยๆนี่ซ่าวิ่งตลอด
เดี๋ยวนี้ต้อง
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยซ่าเท่าไหร่ด้วยสงสัยเริ่มอายุนะคะถ้ายังไงก็
นั่นนะ
ฝากให้กำลังใจช่องถุงทองจอมซ่านะคะ FC แล้วก็
อีกไม่กี่วันแล้วเดี๋ยวก็ลุยบ้านต่อแล้ว
นะคะ ฝากนะฝากถุงทองจอมซ่าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
หืม หืม นะ
<laughs> โชคดีนะที่หนูมีพ่อกับแม่อย่างเงี้ยลูก
เมื่อคืนใจหายใจคว่ำโอ้ย เหยียบ กลางคืนขับรถเร็วเร็วจัดเมื่อคืน มนกระวนกระวายไงรุ่นหยุดหายใจค้างแล้ว กระวนกระวายทำไม่ถูกเหยียบก็เหยียบเต็มที่แล้ว
เมื่อคืนมี FC โทรไปหาพี่ เมื่อคืนมี FC โทรไปหาพี่5 ทุ่มแหละ บอกว่า
อืม
หนูลอง เนี่ยเป็นห่วง ถุงทอง แอดชัยน่ะบอกว่ายายดูแอดชัยไลฟ์สดอยู่ สักประเดี๋ยวได้ยินเสียงสาวมนเรียกแอดชัยแอดชัยก็ลงไลฟ์เลย ประมาณนั้นที่เขาบอกน่ะ
เมื่อคืนใช่เมื่อคืนนี้หมดก็ตอนแรกมนก็นั่งดูงี้แหละก็นอนให้เขานอนแอร์ เสร็จแล้วเขาชัก
อืม
เกร็งเลยเขาเนี่ย ชักเกร็งเลยแต่แรกก็เลยบอกว่าเดี๋ยว ลงไลฟ์ก่อนได้พาไปหาหมอ นี่มันก็ห้าจะห้ามัน5 ทุ่มแล้วก็เลยบอกเออเขาจะเปิดเริ่มหมอน่ะโทรไปเขาก็ไม่รับสายไง ก็เลยตัดสินใจตีไปเลย
อืม
พอตีไปปุ๊บหมออยู่แต่เขาน่าจะพักผ่อนมันดึกแล้วอ่ะ5 ทุ่มอ่ะ อย่างนี้เลยเข้าไปโรงพยาบาลเลยแล้วกันเพราะมันอยู่ใกล้กันก็เลยไปโรงพยาบาลบ้านม่วง
อ๋อ
คุณหมอก็เลยอัด ก็เลยขอกลูโคส คุณหมอก็มาช่วยดูให้แหละ แล้วขนน้องปัญหาคือขนน้องเขาหล่นอย่างเงี้ยเขาจะหล่นเต็มเลยเมื่อคืนเนี่ยหล่นเยอะมากเต็มรถยังไม่ได้เช็ดเลย
อืม
หล่นเต็มรถ เพราะร่างกายเขาร้อนจัดไงพอร้อนจัดเขาจะ สลัดขนออกเลยครับเนี่ย
อืม
หล่นมาเต็มรถเต็มตัวหมดอ่ะเสื้อที่แขวนข้างนอกอะทั้งนั้นเลยมีแต่ขนเต็มหมด
อืม
ก็เลยบอกว่าเอองั้นหมอเลยว่าเดี๋ยวน้องมนต์เลยว่าขอกูโค้ดได้ไหม อยากให้กูโค้ดน้องอะไรหมอว่ามีเดี๋ยวหมอจัดให้ หมอก็จัดกูโค้ดให้เลย บังเอิญไปเจอคุณหมอที่เขาเลี้ยงสุนัขเหมือนกันเขาก็เลยบอกว่าเขาเข้าใจ คนที่เลี้ยงสุนัขเขาบอกเนี่ยเขาก็ดูแลให้เต็มที่เลยนะ
ก็ ถ้าช่วงนี้อาชัยแบบ ยังมีรายได้น้อยยังทำบ้านถุงทองแบบไม่เร็วตามที่
อืม อืม
ต้องการให้เร็วที่สุดก็มีอีกทีนึงก็คือไปเอาเตียงมา
ใช่ ใช่
เพราะว่าถ้าเตียงมาปุ๊บก็ถ้าไม่มีเตียงเนี่ย
เนี่ย
คนก็จะไม่ได้นอนหรอกถุงทองกับออมเงินก็คือจะกวนตลอด
ใช่ ถ้าไม่มีกรงเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปนอนกับเรา
ใช่
ปัญหาที่มันตามมาคือขน เขา
อืม
ขนเขาจะหลุนเหมือนขนาดบ้านสีชมพูอะขนาดมีเตียงอ่ะเราต้องคอยดูดฝุ่นตามซอกมุมตลอด
อืม
เพราะขนเขาจะหลุนอย่างเงี้ยตลอดไงแบบเนี้ยเขาจะหล่นออกมาอย่างนี้แหละ
อืม
มันก็จะไปเกาะตามซอกตามมุมเช้าก็นั่งดูด
หงอยนิ่งเลยถุงทองเอ้ยเจ้าไม่เคยซ่าเลยเนาะ
อืม ใช่ มีเที่ยวเนี้ยหนักเที่ยวนี้ช็อกหนักสุด เกือบไม่รอด
ใช่เหมือนจะเกือบไม่รอดนะเท่าที่ฟังแอดชัยเล่านี่
โอ้ยเมื่อคืนนี้
เหมือนเหมือนไม่รอดไปแล้วด้วยซ้ำ
ใช่เมื่อคืนนี้ทั้งมนร้องไห้ในรถก็โอ้ยปวดหัว ทั้งจะขับรถเร็วทั้งก็จะเร่งให้เหยียบอีก
อืม
ทั้งจะยีบเหยียบทั้งจะเป็นห่วงลูกหยุดหายใจ ปานว่ามันไปแล้วไง
อืม
ไม่รู้ไปบนอะไรพูดบนอะไรไว้บ้างเนี่ยก็จำได้มันน้อยยังว่าอยู่
อืม
บอกว่าอย่าไปบนเด้อขอพรเอาเด้อว่าถ้าไปบนแล้วเราลืมมามันจะลำบาก
เผื่อเราลืมเนาะ
ใช่เพราะว่าช่วงที่มันสับสนอยู่ไปพูดแล้วเราลืมอย่างเงี้ยเราไม่รู้เราพูดอะไรไปบ้าง
อืม
ก็เลยนี่เอา
โอเค ไปแล้วนะถุงทองไม่กลัวแล้วนะลูกนะพักผ่อนนะลูกนะ
นะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ